และในช่วงของเรื่องเล่าข่าวนักเรียนในวันนี้นะครับ โรงเรียนนาโบสถ์วิทยาคมได้นำเสนอเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมถวายราชสดุดี สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าครับบิดาแห่งลูกเสือไทย เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่ 6 และมีการทำกิจกรรมจิตอาสาของลูกเสือและเนตรนารีอีกด้วยนะครับ
ข้าไม่ต้องการตำราเรียนที่เดินได้ ที่ข้าอยากได้นั้น คือเยาวชนที่เป็นสุภาพบุรุษ ซื่อสัตย์ สุจริต มีอุปนิสัยใจคอดี
ข้าลูกเสือ เชื้อไทย ใจเคารพ ขอน้อมนบบาทบง พระทรงศรี
เนื่องด้วยในวันที่ 25 พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า คล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ให้กำเนิดลูกเสือไทย เหล่าผู้บังคับบัญชาลูกเสือ ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ และเนตรนารี ของโรงเรียนนาโบสถ์พิทยาคม ขอน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่มีต่อพสกนิกรชาวไทย ขอน้อมถวายราชสดุดีแด่องค์พระมหาธีรราชเจ้า ด้วยความเทิดทูน ด้วยเกล้า
วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชา ก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเราลูกเสือ เชื้อชาติไทย เทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึก นึกพระคุณ เทิดบูชา ปฏิญาณรักกษัตริย์ ชาติศักดิ์ศรี มาเถิดลูกเสือ สร้างความดี เพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงแพรวาแก้วขำ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/2ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอลิซาแสงธนา อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/2ค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงเรียนนาโบสถ์พิทยาคมค่ะ
ค่ะจีจ้าคะวันนี้ทางโรงเรียนของเราได้จัดกิจกรรมอะไรกันบ้างนะคะ
ได้มีการจัดพิธีถวายราชสดุดี เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าค่ะ
เพื่อให้ลูกเสือเนตรนารี สามัญรุ่นใหญ่ได้รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์เป็นผู้ก่อตั้งลูกเสือไทยมา และกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ของลูกเสือเนตรนารีค่ะ
แล้วมีชั้นอะไรบ้างคะที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ลูกเสือเนตรนารีในชั้นนี้
มีทั้งหมด 3 ชั้นค่ะ คือชั้นมัธยมศึกษาที่1ถึง3ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปชมกิจกรรมกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
เย้
ค่ะ และนี่ก็คือจุดบำเพ็ญประโยชน์ของเนตรนารีม.2 นะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขากันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชาวดีสุบรักษาค่ะ อยู่ชั้นม.2/2ค่ะ
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้กำลังกวาดใบไม้ค่ะ
รู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ในครั้งนี้
ก็มีความสุขทำให้โรงเรียนสะอาดขึ้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับผมเด็กชายทัชชัยแซ่จ๊ะอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
อ๋อกำลังทำความสะอาดห้องน้ำครับ
รู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ลูกเสือเนตรนารีในครั้งนี้
รู้สึกภูมิใจมากครับที่ได้ทำความสะอาดห้องน้ำเพราะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือ เชื้อชาติไทยเถิด
แล้ววันนี้นะคะทางโรงเรียนของเราได้จัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดี ช่วยปลูกฝังวินัยความรับผิดชอบ และการช่วยเหลือผู้อื่น และทำให้ลูกเสือเนตรนารี มีจิตสาธารณะค่ะ
และพวกเราสองคนขออนุญาตลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเถิดลูกเสือ สร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง